ดีพ่อพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนทาง
YouTube
YouTube นำพี่น้องเนาะบ่าวตะพิกันตา Channel มื้อนี้ตอนเช้าบรรยากาศวันจันทร์มื้อนี้มา
เออ
อ่าฝึกอบรมต่อในด้านธุรกิจว่าซั่นซะอยู่ที่ห้องการแผนกยุติธรรมเนาะหลายผู้หลายคน
มาพบมาพ้อกันคือเก่า
หลาย หลากหลายหลายท่านแม่นแล้ว
อืม
ครบรอบถือว่าปีนี้ปีใหม่เพิ่นว่าเพิ่นมาพบมาพ้อกันอีก พวกเราสองคู่สองคนก็มานำเขาคือกันพี่น้องเอ้ย
อ่า เออเออ
<laughs> พลาดบ่ได้
เออมื้อนี้มาติดตามการคืบหน้าของการริเริ่มเฮ็ดธุรกิจ
แม่น
ของแต่ละคนเนาะที่ได้เข้าร่วมการฝึกอบรมการริเริ่มเฮ็ดธุรกิจและการจัดการบริหารการเงินเอ่อของคนพิการพี่น้องเอ้ยทางบริษัท People System เพิ่น
อันนี้เป็น แม่น
ลงมาติดตามอีกครั้งว่าซั่นเนาะ
ครั้งที่สาม
อืม
ที่สามรอบนี้
ครั้งที่สามแล้วได้
บ่ฮู้ว่าเพิ่น
เฮ้ยครั้งครั้งทำอิฐแม่นฝึกอบรมครั้งที่สองติดตาม
แม่น
ติดตามนี่หาก็สองเทื่อนี่ติ
แม่น
โอเค
กำลังสิเทื่อนี้แหละนี่
เอ่อ
นี่คิดว่าน่าจะมาติดตามแล้วก็สิมีสิ่งใหม่ๆมาแนะนำอีกจักเล็กจักน้อยเพิ่นว่า
เจ้านี่บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ทางคนแก่มันก็มีพี่น้อง
เออนี่โอ้สบายดีหัวหน้า
บ่น่ารักเนาะ
เออเออ
ไปเบิ่งทางนู้นทาง
เบิ่งบรรยากาศซุมเพิ่นเนาะโอ้
รับหรือว่าทางนั้นเจลารับหรือบ่เจลา
ยังล่ะวะ
เออ
<laughs>
เออก็บ่ได้ยินเสียงอายหักเขาเนาะ
มาแล้วนะแล้วแต่ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้มา
เออ
คือสิคือสิแม่นไปแก่งกอกบ่
ไปซะละ เออ
ไปเบิ่งไปเบิ่งลูกกบ
อ่า
เออลูกกบอยู่แกงกอง
ฮ้วยคือว่าจั่งซั้นนี่แม่นโปรเจคเตอร์เพิ่นเนาะหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเข้ามาฝึกอบรมมื้อนี้
นี่นี่มากับท่านผู้เวียงเพิ่นนี่มาของการหัวหน้าซีโอเพิ่น
อ่า
เออหัวหน้าผู้เวียงก็อยู่นี่นี่
ลุงเป็นอะไรเจ้าเฮ็ดธุรกิจหยังนั่นล่ะฝึกอบรมมานี่ฮะยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้มีแนวเฮ็ดละเด้โอ้ยบ่มีจังได๋หยิบเบาะอยู่สิเฮ็ดตูบตัว
โอ้มีแล้วตัว อ่า เอ้อ
มาประชุมอยู่การหัวหน้าซีโอ
กำลังริเริ่มเอ่อมีคนมาจ้างหยิบอยู่ติเครื่องก็ได้
ฮะ
มีคนมาจ้างหยิบอยู่ติ
เออมีอยู่
เออแหน่ก็ค่อยเก็บไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ลูกค้าประจำเนาะ
อืม
ลุงย่อ
อ่า
ยิบหายิบเรื่องแก้ว
เดี๋ยวไปถามเบิ่งสิเลยไอ้สิเลย
โอ้
เจ้าสิเฮ็ดธุรกิจหยังเจ้า
อ้างถามคนบอกก่อน
ฮะ
คนวางแผน
บ่แล้วเฮียนเฮียนมาแล้วเด้เจ้าเฮ็ดหยังแล้วบ่หั้นนะความหมายว่ายังบ่ได้เฮ็ด
นะ
โอ้ตายตายสิเริ่มแม่อีน้อยเนาะแม่อีน้อยไม่ได้มา
พอยน้อยมาแล้ว
ไฟน้อยมาแล้วเออฮะสบายดีตุลี
เออสบายดีไอ้ตา
เลย
ไอ้ตาคนหล่อ
เจ้าริเริ่มเฮ็ดธุรกิจหยังแล้วเจ้า
จักแหละ
ยังบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
ขายขนมขายขายขนม
ขายขนม
เออ
เออโอเค
ฮะ
เตี้ยเด้
อ้าว
ไปดิเตี้ย
ขายขนมแหนมมาแล้ว บ่สบายปานใด
เอ อยังบ่ทันเฮ็ดซ้ำ
ปึ้มบ่มาได้ไอ้ตาลืม
เพิ่น
บ่ได้มา
บ่
เออบ่เป็นหยังเจ้า
ลืมนะ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะสำหรับไผที่ว่าเขาเข้ามาก่อนเนาะแม่นเขารวมค่าใช้จ่ายเขาก่อนเด้อรวม
อ๋อ
บันทึกที่ว่าเงินฮอดเขาไว้หั้นนะที่ว่าเขาได้รายทำรายอย่างเขารวมไว้ก่อนไผบ่มีปึ๊บกะจื้อตัวที่เขารวมมาก็ได้เด้อคร่าวๆประมาณเอาเด้อ
นี่ อ่า
อ่ะรวมรวมรายรับรายจ่ายของเขาก่อนเด้อ
ทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างเลยเจ้า
ทุกอย่างที่เฮาจื่อได้เนาะ
แม่ล่ะแม่ล่ะ
รายรับรายจ่ายโอ้
อ่าของเดือนสิบสองกับเดือนหนึ่งเด้อ
เด้อ ห่วย
เดือนสิบสองและเดือนหนึ่งเนาะรวมรายรับรายจ่ายของเขาก่อน
เดือนหนึ่งอ๋อเดือนสิบสองนี่ได้หลายอยู่จ่ายหมด <laughs> โอ้
บ่จ่ายจั่งใด
เงินเก่าเงินปีเก่าจ่ายจนหมด
บ่มี เอาว่า
นี่อาหารเช้าพี่น้องข้าวจี่ปาเต้
แม่น
อืมแซ่บๆเออ
แต่คิดว่าน่าสิเป็นอาหารเที่ยงพี่น้อง
อ่าก่อนอื่นรวมค่าใช้จ่ายกันเด้อเดือนสิบสอง
อ่าโอ้เดือนสิบสองข้อยนี่ได้อยู่ประมาณสามล้านปลายเอาเว้ยทั้งเงินถูกเลข
สิบสองและเดือนหนึ่ง
โอ้เป็นไรเงินถึกเลขแพงไปกว่าหั้นแหล้วเนาะ
เออ <laughs> เอ้ารายรับเนาะเออว่าว่าเดือนสิบสองเออเดือนสิบสองได้อยู่ประมาณสามล้านปลายรายจ่ายนี่หมดสองล้านปลายพู้นซื้อเลขนั่นแหละหลายก็ได้
เอาแต่ปองละซาวปองละซาวมิ้ด
โอ มาเดือนหนึ่งนี่เบิ่งถูกจักเทื่อแล้ววะประมาณสองเทื่อนั่นแหละถูกเลขอ่าได้อยู่หน่อยหนึ่งแต่เงินเหลือเอาเอ้ยเหลือเงินสองแสนปลายเดือนนี้
โอ้ยสองแสนปลาย
อืม
เดี๋ยวนี้เหลือเงินสามแสนติดถุง
นั่นแหละ
บ่ไปไกลอย่างนี้
สรุปรายรับเดือนนี้หั้นได้อยู่สองล้านสามแสนสามสิบห้าพันสรุปเมื่อวานน่ะบัดรายจ่ายวันนี้ติโต้บ่ก็ก็สิหมดหลายหั้นเฮ็ดพาสปอร์ตเด้ต่อพาสปอร์ตใหม่
เออ
อ่าและเหลือเงินสองแสนกับเอ้ยสามแสนกับสามสิบห้าพันนี่แหละ ตายตาย
โย ได้รับสองล้านแล้วมันยังบ่ยัง
เออ รายรับมันหลายอยู่แล้วเนาะมันได้เทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
แต่ว่ารายจ่ายมันทันหลาย
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง เริ่มสรุปรายรับรายจ่ายของแต่ละคนเนาะเออ ว่าเฮาสิจัดการบริหารเงินจั่งใด เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออืม
เจ้า
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี
เลขศูนย์ หกโตนั่นล่ะ.
พอ